소리 morning 바람들은 makes our morning.
สวัสดีค่ะ เจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูในคลิปนี้นะคะ มีไอเทมใหม่ๆมาฝากกันเช่นเคยนะคะ นั่นก็คือเป็นลิปสติกสัญชาติเกาหลีตัวนี้นั่นเองนะคะ จากแบรนด์ VDL นั่นเองค่ะ Tint Bar Triple Shot นะคะ หรือว่าทุกคนเรียกกันว่าลิปสามสีนั่นเองค่ะ ส่วนวันนี้ที่เลือกมาจะเป็นลิปสีชมพูนะคะ จะมีสามสีด้วยกันในแท่งเดียว สีชมพูเข้ม สีชมพูอ่อน แล้วก็สีนูดนั่นเองค่ะ ซึ่งลิปตัวนี้นะคะจะให้ลุคที่เป็นชมพูใสๆนะคะ แล้วก็บำรุงริมฝีปากไปในตัวด้วยค่ะ
나를 봐 나를 봐 나를 봐 날
ส่วนวันนี้ที่นัตตี้เลือกมานะคะ เป็นลิปสี หนึ่งศูนย์หนึ่ง Triple Pink นั่นเองนะคะ เป็นสีชมพูใสๆแบบนี้มาทาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ
버리한 그대 주위 사람들은 모두 다 이기 주
เราจะเริ่มที่ริมฝีปากธรรมชาติก่อนนะคะ ส่วนวิธีการใช้นี่ง่ายมากๆเลยนะคะ เราอยากได้ริมฝีปากที่ไล่สีไปนั่นเอง แล้วก็ต้องใช้สีชมพูเข้มนะคะ ไว้ด้านข้างในริมฝีปากนะคะ แล้วก็ใช้สีอ่อนเนี่ยมาไว้ตรงที่นอกริมฝีปากนั่นเองนะคะ ทาแบบนี้ให้ทั่วทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างริมฝีปากได้เลยนะคะ สามารถทาซ้ำได้บ่อยๆนะคะ จะทำให้สีของลิปเนี่ยชัดเจนขึ้นมาค่ะ
해봐야지 나라도
It must be L O V E E back.
และนี่ก็คือไอเทมน่ารักน่ารักที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะคะ ก็นัตตี้จะขึ้น ไอ จี ให้ดูแล้วกันนะคะ จะได้มั่นใจว่าจะได้ของแท้แน่นอนนะคะ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่คลิกเข้ามาชมด้วยนะคะ ติดตามกันได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
이야 이런 기분 멈추지 못하겠어 막 넘쳐. 누가 잠가놓은 듯 내 입은 네 앞에서 우물쭈물 안 열려.
내 부름의 뒤를 돌아.